นายพลดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูง รายละเอียดของคลิปจะเป็นไง เดี๋ยวติดตามไปกับนายพลดูเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จับตายูเนสโกเคาะปมสถานีอยุธยา การรถไฟหวังลงนามสร้าง มกราคม 68 โหเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผม การก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งของสัญญาที่ 4 และที่ 5 ช่วงบ้านโพพระแก้ว ในโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค ช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ที่ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 อย่างไรก็ดีปัจจุบันสัญญาที่ 4 ถึงที่ 5 ยังไม่สามารถเริ่มก่อสร้างได้ แม้ว่าจะเปิดประกวดราคา และได้ตัวเอกชนตั้งแต่ปี 2563 โดยในขณะนั้นมีผู้เสนอราคาทั้งหมด 7 ราย จากผู้ซื้อเอกสาร TOR ทั้งหมด 25 ราย และผลปรากฏว่าบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน หรือ ITD ชนะการประมูลด้วยราคาต่ำสุด 9,913 ล้านบาท หรือลดลง 16% ราคากลาง 11,801 ล้านบาท และท้ายที่สุดติดปัญหายืดเยื้อไม่สามารถลงนามสัญญาได้ ส่งผลให้ ITD หรืออิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับ ไม่ยื่นราคา จนเป็นผลทำให้ต้องเจรจากับเอกชนผู้ยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดรายถัดมา และบริษัทบุญชัยพาณิชย์ 1979 จำกัด ซึ่งเป็นผู้เสนอราคารายที่ 3 และยื่นราคาก่อสร้างมูลค่าสัญญา 1325.96 ล้านบาท ปัจจุบันจึงเป็นผู้ชนะการประมูลที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ตอบรับว่าจะร่วมลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 มกราคม 2568 วิริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าขณะนี้รฟท.ได้พิจารณาแนวทางแก้ปัญหาเบื้องต้น สัญญาที่ 4 และ 5 ช่วงบางโพพระแก้ว ในส่วนของการก่อสร้างสถานีอยุธยา โดยจะใช้วิธีให้ผู้รับเหมาก่อสร้างทางรถไฟไปก่อน พร้อมออกแบบสถานีอยุธยารอไว้ จนกว่าจะได้ข้อยุติเรื่องมรดกโลก ซึ่งหากยูเนสโกเห็นชอบรายงาน SIA รฟท.ก็จะดำเนินการก่อสร้างสถานีอยุธยาทันที ขั้นตอนการอนุมัติ SIA จะต้องมีการพิจารณาในที่ประชุมสมัชชารัฐภาคี สมาชิกแห่งอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ซึ่งจะจัดขึ้นทุก2 ปี ดังนั้นการรถไฟพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่สามารถรอได้โอ้อย่าไปรอเลยครับ ทำไปก่อนเลย นะขอให้มันไม่ผิดแบบ ขอให้มันไม่ผิดแบบหรือว่า ไม่ผิด ข้อใดข้อหนึ่ง ทำไปเลยครับ ต้องรออีก2 ปีไม่ได้ทำสักทีนะครับ เพราะจะทำให้โครงการรถไฟไทยจีนล่าช้าออกไปอีกแน่นอนครับช้าแน่ๆนะครับถ้าจะรอนะครับผม จึงหารือกันว่าต้องก่อสร้างทางรถไฟไปก่อน ซึ่งอาจต้องระบุเงื่อนไขไว้ในสัญญาว่าจะมอบให้ทางผู้รับเหมารายนี้ก่อสร้าง สถานีอยุธยาในภายหลังนะครับด้านรายงานข่าวจากรฟท.ระบุว่าเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถลงนามสัญญาที่ 4 ถึง 5 เพื่อก่อสร้างงานโยธารถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงบางโพพระแก้ว ระยะทาง 13.3 กิโลเมตร กับบริษัทบุญชัยพาณิชย์จำกัด ในวงเงิน 13,225 ล้านบาทได้ ประมาณช่วงเดือนมกราคม 2568 ภายหลังจากผู้เชี่ยวชาญจากยูเนสโกลงพื้นที่จังหวัดอยุธยานะครับซึ่งทำให้โครงการรถไฟไทยจีนจะคืบหน้าไปอีกสัญญาเหลือสัญญาที่รอการลงนามก่อสร้างคือสัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อดอนเมือง ระยะทาง 15.2 กิโลเมตรซึ่งจะเจรจาให้คู่สัญญาในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเป็นผู้ก่อสร้าง เนื่องจากมีโครงสร้างทางรางร่วมกันนะครับ ไอ้ high speed 3สนามบินก็ติดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้ นะครับ เดี๋ยวจะแก้ไข สัญญาขอแก้ไขเพิ่มเติมอยู่นั่นนะ อ้างสารพัดนะครับอ้างโควิดอ้างสงครามยูเครนเดี๋ยวต่อไปก็จะอ้างสงครามอิสราเอล นะตอนประมูลเนี่ยอยากได้ <laughs> อยากทำ พอถึงเวลาก็ไอ้นี่นั่นนะไม่อยากพูดครับบริษัทเนี้ย รัฐบาลเสียเปรียบตลอดนะครับ บริษัทไหนท่านน่าจะรู้นะไฮสปีดสนามบิน3สนามบินนะ มีปัญหาตลอดครับบริษัทเนี้ยไม่น่าจ้างครับผมว่าเลิกจ้างได้แล้ว นะ แต่ก็ได้โปรเจกต์งานใหญ่ๆทุกโปรเจกต์ประเทศไทย ครับหากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติม พูดคุยคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหาไม่ Nai phon ได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ